สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับ Ragnarok Origin เวอร์ชัน 2.0 นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการเติมโค้ด ต่างๆของเกมนะครับ วิธีการเติมโค้ดต่างๆของเกมนั้นนะครับมันก็จะมีข้อกำหนด เล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีตัวละครเลเวล 20 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดระบบการเติมโค้ดได้นะครับ วิธีการเติมโค้ดนั้น ก็ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Gift Box Icon Gift Box Icon กล่องของขวัญตรงนี้นะครับข้าง skill นะ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือก คำสั่งล่างสุดนะครับ และทีนี้เราก็ นำโค้ดนะครับ ที่ได้มา นำไปใส่ไว้ในช่องนี้นะครับแล้วก็กด confirm นะ เพียงเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะก็เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเติมโค้ดนะครับ แล้วก็จะได้รับ ไอเทมมานะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดโค้ดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับแล้วเพื่อนๆก็เอาไปกรอกเติมในเซิร์ฟเวอร์กันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำวิธีการเติมโค้ด นะครับผม แล้วก็เราก็ กลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
喜欢现在的惬意。